สุขที่ได้ทานของอร่อยในเมนูสุขภาพกับเมนูเบอร์เกอร์ลาบคีโตมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใส่เนื้อวัวสับติดมันลงในภาชนะ ตามด้วยข้าวคั่ว พริกขี้หนูแห้งซอย เกลือฮิมาลายัน ไข่ไก่ น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นดั้งเดิมสูตรสอง Zero Sugar ตราสีสัน น้ำหวานเกรดพรีเมียม ปราศจากน้ำตาลดีต่อสุขภาพ เขาผสมให้เข้ากัน จากนั้นปั้นเป็นก้อนกลม กดให้แบน จัดทรงให้สวยงาม เตรียมไว้ ใส่น้ำมันมะกอกลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำเนื้อที่เตรียมไว้ลงจี่จนสุกทั้งสองด้าน นำขึ้นเตรียมไว้ ใส่ไข่แดงลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือฮิมาลายัน ใส่น้ำส้มสายชูตีผสมให้เข้ากันจนส่วนผสมข้นขึ้น ค่อยๆเติมน้ำมันมะกอกตีผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นดั้งเดิมสูตรสอง Zero Sugar ตราสีสัน ต่อด้วยใส่ข้าวคั่วและพริกขี้หนูป่น คนผสมให้เข้ากัน ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้ค่ะ วางผักกาดแก้วลงในภาชนะตามด้วยเนื้อที่จี่ไว้ เชดดาร์ชีส มะเขือเทศ แตงกวา ผักชีฝรั่ง ผักชีลาว หอมแขก และผักกาดแก้ว พร้อมเสิร์ฟคู่กับมาโยลาบ คุณผู้ชมสามารถติดตามความอร่อยเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook สีสันโซน ชุมชนคนรักสุขภาพ และสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตราสีสันได้แล้ววันนี้ ผ่านช่องทางออนไลน์ และห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ ข่าวดี สีสันแจกโค้ดส่วนลด ห้าสิบ บาท เมื่อช็อปที่ Facebook และ ไลน์ แอด สีสัน